1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Jesus Coin หรือ Jesus เหมือนกัน ก็เป็นเหรียญมีมที่ออกมารุ่นราวคราวเดียวกันนะเนาะกับเหรียญ หลักนะครับ ในเครือข่ายของ Ethereum แล้วก็ BSC นะครับ ในอุปทานประมาณ 700 ล้านล้านนะครับ อันนี้อุปทานจะพิเศษหน่อยคือ ประมาณ 77 ล้านนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีราคาอะไรเลยนะ ผมยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็ chain อยู่ BSC นะครับ หรือ BNB Smart Chain หรือ BEP20 นะครับ ตัวนี้ยังไม่เข้ากระดานอะไรนะ แต่ก็น่าสนใจนะครับ เพราะช่วงนี้มันใกล้คริสต์มาสอะถ้าเกิดเหรียญนี้มัน จะมีพัฒนาการอะไรขึ้นมา หรือมันจะเติบโตอะไรขึ้นมา เราก็ต้องว่ากันอีกที นะครับ ก็ ไม่มี Market Cap อะไรด้วยซ้ำแปลว่ายังไม่เกิดการ Launch Pad เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูข้อมูลของ Twitter ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ข้อมูลของ Twitter มีผู้ติดตามประมาณ 2,407 follows นะครับ following ประมาณ 15 ถ้าเกิดจะเทียบกันก็ Santa Grok ยังดีกว่านะครับ แล้วก็เกิดมาตั้งแต่เดือน มีนาปี 2023 แล้วช่วงอีสเตอร์พอดีนะครับ ก็ตอนนี้ราคาในWBNB เนี่ยเท่ากับ 0.08 ตัว 2,386 นะครับ ก็น่าจะต้องเข้าไป swap อะนะครับ ในฝั่งของ BNB นะครับ Pancake Swap อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตรงนี้เขายังไม่ได้ระบุนะครับ แล้วก็ตัวของเว็บไซต์เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ดูเครื่องมือก่อนนะครับ ตอนนี้มีประมาณ 649 holder total transfer ประมาณ 18,404 นะครับ แปลว่า ตัวนี้มีการทำธุรกรรมหรือมีการซื้อเยอะเหมือนกันนะครับ มันข้อดีของมันคือตรงนี้แหละ นะครับ แปลว่า มันมีชุมชนมันมีเม่าพอสมควรนะครับที่เข้ามา มาดูตรงเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ น่าจะแนะนำเรื่องของการซื้อเหรียญตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็ เหรียญตัวนี้เขาบอกว่า Zero FUD นะครับ ประมาณ 100% นะครับ Good Christian Meme อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ให้รายละเอียดประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการซื้อตัวของ Jesus Coin ซื้อยังไงนะครับ เรามาดูเรื่องของ Roadmap ด้วยกันนะครับว่า Roadmap มีอะไรบ้างนะครับ เขาก็มีอยู่กี่เฟสเนี่ยนะครับ ประมาณ 3 เฟสนะครับ มาดูเฟสแรกนะครับ เขาก็บอกว่า Contract Audit นะครับ ต้องมี Audit นะครับ อย่างน้อยก็ต้องเป็นพวก Certic เนาะ เพราะตอนนี้ไอเหรียญอย่าง Jesus Coin นะครับ ที่เป็นฝั่งของ BNB ที่ 700 ล้านล้านเนี่ยนะครับ ก็กำลังได้รับ Audit แล้วก็ CMC นะครับ แล้วก็ CG Listing นะครับ Coin Gecko นะครับ แล้วก็เรื่องของ Holder ประมาณ 17,777 ตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านนะ แล้วก็Jesus Charity Die นะ อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Coinzilla Marketing นะครับ ก็น่าจะอยู่ใน Marketing ของ Coinzilla นะครับ แล้วก็ อยู่ในชุมชนของคริปโต แล้วก็ Trust Wallet นะครับ แล้วก็ Token Pocket หรือ BitKeep Update อะไรพวกนี้มันจะมีอัปเดตอยู่ เฟส 2 นะครับ เขาต้องการประมาณหลัก 700,000 คนนะครับ แล้วก็ มี AirDrop Campaign ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Tier 1 แล้วก็ Tier 2 ของ SEC Listing นะครับ Community Partnership นะครับ ต้องดูด้วยกัน แล้วก็ Coinzilla Marketing Tool เนี่ย นะครับ เราก็มีเรื่องของ Banner กับ Billboard นะครับ in New York กับ UAE นะครับ แปลว่าตัวนี้ กลุ่มเป้าหมายของเขาก็น่าจะเป็นนิวยอร์กกับ UAE นะครับ แล้วก็ ในเฟสที่ 3 นะครับ ก็จะมีเรื่องของ 7.7 ล้าน holder นะครับ แล้วก็ Celebrating Partnership เนาะ แล้วก็ Exchange Listing นะครับ Tier 1 นะครับ ก็พวก Binance หรือ Coinbase อะไรพวกนี้ แล้วก็มี Takeover นะครับ ที่เหลือรายละเอียดก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรมาก ฉะนั้นคะแนนก็ตามสูตรตามสภาพ คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรก็ให้ 1 ไปก่อนนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่ ติดต่อก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ ถ้าเกิดจะซื้อเหรียญนี้ได้ ผมก็แนะนำกระดาน Bitget แล้วกัน ลองเข้าไปหาดูนะครับ แล้วก็ เพิ่มเหรียญเข้าไปนะครับ ในการซื้อนะครับ ก็ chain ของ BSC BNB ก็ง่ายนะครับ ค่าธรรมเนียมอะไรก็ถูกนะครับ แล้วก็ ติดต่อในกลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ และสำหรับนี้ผมหวังว่า ตัวของ Jesus Coin นะครับ ก็จะ เป็นเหรียญที่ สร้างความมั่งคั่งให้สำหรับคุณ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้